น้องๆทุกคนพี่พูดจริงนะ ฟังกูนะ จริงจังนะ ใครที่5นะ ซื้อผ้าอนามัยสูตรเย็น สูตรเย็น ใส่1 นาที ถ้าสมมุติใครปลดตัวเองออกมาไม่ได้โดนตูดครับ โอ้พาพวกกูตายด้วยเลยเฮีย
เฮียเกียร์หมดไปเนี่ย
โอ้ยสัสคริกซี่ระเบิดไอ้สัตว์แรงมาเลยคริกซี่ระเบิดระเบิดไปเรียบร้อยสัตว์อย่ามาทะลึ่งกับยิกซี่คริกซี่ระเบิดคริกซี่ระเบิด